สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพิมมาออกมาเดินเล่นนะคะ รอบๆหมู่บ้านนะคะ เป็นหมู่บ้านชื่อ Eemnes นะคะ เอ่อซึ่งรอบๆหมู่บ้านก็จะมีท่าเทียบเรือตรงนี้นะคะ ก็เอ่อจะเป็น ท่าเรือที่สำหรับ คนเอาเรือมาจอดไว้แถวนี้นะคะ แล้วก็เพื่อที่จะเข้าไป ในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวประตูเปิดปิดน้ำด้วยนะคะ เป็นท่อส่งน้ำนะคะสำหรับออกไปในแม่น้ำแล้วก็ปล่อยผ่านเข้าไปในหมู่บ้านค่ะ ซึ่ง กษัตริย์ของฮอลแลนด์ก็เคยมาทำการเปิดที่นี่นะคะ ก็เดี๋ยวพิมพ์เอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะคะ น้ำเป็นน้ำแข็งนะคะ <laughs> หนาวมาก ตรงนี้จะเป็นเมืองที่พิมพ์อยู่นะคะ ชื่อเมือง Eemnes นะคะ ตอนนี้อากาศจะหนาวมากๆ ช่วงนี้ปิดโควิดก็ไม่รู้จะไปไหนก็ออกมาเดินเล่นนะคะ ตอนนี้คนจะเดินออกมาเดินเล่นเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูมุมนะคะ คุยดาค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดจอดเรือนะคะ เพื่อที่จะเอาเรือออกไป ตรงทะเลสาบนะคะ แถวนี้ก็จะมีตัวเนี้ยค่ะ นกเป็ดน้ำเยอะมาก อันนี้เป็นรูปสมัยก่อนนะคะ เป็นท่าเรือสมัยก่อน สวยไหมคะ อากาศยามเย็น คนที่นี่ส่วนมากก็จะออกมาเดินเล่นนะคะ แล้วก็ปั่นจักรยานเที่ยวนะคะ เป็นกิจกรรม
Dan kun je die kant op lopen.
นี่เป็นท่อท่อส่งน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นจุดปล่อยน้ำนะคะ ปล่อยน้ำเข้าน้ำออกนะคะ
Naar de rivier.
ตัวนี้ข้างในก็จะเป็นตัวปั๊มน้ำนะคะ คือจะปล่อย จะปล่อยน้ำเข้าน้ำออกนะคะ ก็คือน้ำจะออกไปสู่เอ่อเป็นทะเลสาบนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเข้าไปทางหมู่บ้านนะคะ
Mhm. Ja, deze zijn ook op. Klein ding, een stukje handbal.
Gewoon een partij
Ja.
Die boot, deze, die uh, dat is een, een raceboot voor uh, racing, voor uh, in Friesland, deze.
Dat is de, de, de boot van Sinterklaas, Pim.
เรือตัวนี้นะคะจะเป็นเรือซินเตอร์คลาสนะคะ เพราะว่าเวลามีเทศกาลซินเตอร์คลาสนะคะ สำหรับเด็กๆก็ เอ่อซินเตอร์คลาสจะนั่งเรือตัวนี้มาค่ะ แล้วก็ เอ่อเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ไปแจกท็อฟฟี่ให้กับเด็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ นู่นนะคะ จะไปเจอแม่น้ำใหญ่นะคะ แม่แม่น้ำสายนั้นจะเป็น อายุเก่าแก่มากประมาณหกร้อยปีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ถึงแล้วนะคะ แม่น้ำ ดูบริเวณรอบๆนะคะ <laughs>
Hoe met de film? Oh, ik ook niet. Hou ik niet van.
แม่น้ำนี้จะอายุประมาณหกร้อยปีแล้วนะคะ เป็นแม่น้ำเก่า แม่น้ำสายเก่านะคะ การ ระบบน้ำของที่นี่ดีนะคะ ของประเทศฮอลแลนด์นะคะ เพราะว่าเขาจะมีแม่น้ำสายหลักนะคะ แล้วก็จะมีคูคลองต่างๆนะคะ เป็นการจัดระบบน้ำได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็สำหรับ บูดไรนะคะ หรือฟาร์มนะคะ เขาก็จะมีระบบร่องน้ำเล็กๆ มีร่องน้ำล้อมรอบเลยนะคะ เพราะว่าเอาไว้ทำเกษตรกรรมนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เขาจะมีการจัดระบบน้ำไว้ดีมาก มีคลองเล็กคลองใหญ่นะคะ อยู่ทั่วเลยนะคะ เพื่อเป็นการส่งระบบน้ำไปทำเกษตรกรรมอะค่ะ รอบๆนี้ เป็นการจัดระบบน้ำที่ดีมากๆแม่น้ำนี้ก็จะเชื่อมกันทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะส่งไปถึงแม่น้ำใหญ่เลยนะคะ เป็นเป็นแม่น้ำตัวนี้ก็จะเป็นส่งไปค่ะ
Een fiets. Een racefiets.
พระอาทิตย์ก็กำลังเริ่มลงนะคะ บรรยากาศดีมาก สดชื่น มีเรือวิ่งผ่านพอดีเลยแม่น้ำสายนี้ก็จากอัลเมเรอร์นะคะ แล้วก็จะมุ่งสู่ไปที่อัมเมอร์ฟอร์ดที่นี่นะคะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านนะคะ เขาไปบ่ายให้ <laughs> เจ้าของเรือบ๊ายบาย <laughs>
Fiets, joh. Oh man.
ที่นี่นกเป็ดน้ำจะเยอะมากนะคะ นู่นเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ นู่น เยอะมาก เนี่ยค่ะ เขาจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ อากาศก็หนาว
Ja,
Over de waaier zeker.
Dat is de
อันนี้นะคะ ถ้าเป็นช่วงเอ่อฤดูหิมะนะคะ หิมะจะเกาะตามต้นไม้นะคะ จะสวยงามมากๆเลยค่ะ เสียดายไม่ได้มาตอนที่ช่วงหิมะลง เดี๋ยวรอถ้าเกิดว่ามีหิมะลงนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะพามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดู ฮะ เนี่ยหิมะจะเกาะตามต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ สวยงามมากๆ เดี๋ยวรอหิมะลงก่อนนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะพามาดูอีกรอบหนึ่ง หนาวมากปากสั่น
Hoi Hank.
ฮัลโหล
Goeiedag. Moet ik de film? Moet ik de film?
Nee, ik wil anderhalve meter afstand houden.
Oh, dat mag ook.
Maar je loopt met z'n tweeën.
Ja, ja.
Iedereen bang voor corona.
Dat is een mooi plekje dat, hè?
<laughs> Hè?
Bij dat hekje is een mooi plekje om te filmen. Maar corona, dat loopt buiten hoor. Allemaal niet over.
สวยงามมากนะคะ นี่ นี่ก็เป็นคลอง ขนาดกลางนะคะ ปล่อยน้ำ เนี่ยถ้าหิมะลงนะคะ จะสวยมากๆเลย นู่นนะคะ เป็นเมืองที่พิมพ์อยู่นะคะ เห็น โบสถ์ไหมคะ เนี่ย พิมพ์อยู่นู่นค่ะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ กิจกรรมของคนที่นี่นะคะ จะปั่นจักรยานนะคะ แล้วก็เดินนะคะ เนี่ยค่ะ